สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน จอยไอ้นี่จ้ะจะหั่นหมู เอาไว้ทำแกงเขียวหวานให้ย่าจ้ะนะ เพื่อนๆก็คงจะสงสัยทำไมมีแต่คลิปแกงเขียวหวานจังเลยอย่างเงี้ยนะ ย่าแม่ย่าจอยกับพี่สาวแอนดี้ยังไม่เคยกินแกงเขียวหวานจ้ะนะจอยยังไม่เคยทำแกงเขียวหวานให้เขากิน จอยจะทำแต่แกงพะแนงจ้ะนะแกงพะแนงแล้วก็แกงเผ็ดให้เขากินจ้ะแกงเขียวหวานเขายังไม่เคยกินกันนะ ทีนี้เขาก็เลยแบบว่าอยากกินจ้ะอยากกินก็เลยแบบว่า ให้ลูกตักลูกสะใภ้ทำให้จ้ะจอยก็เลยเออทำให้แกกินจ้ะนะ จอยก็จะใช้หมูทำนะเพื่อนๆนะงวดนี้จอยซื้อหมูมาจ้ะนะจอยไม่ใช้ไก่ทำจอยจะใช้หมูจ้ะ หมูนี่ก็คือ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆย้ายสมบัติก่อน จอยจะซื้อขาหมูมาแบบนี้จ้ะนะเพื่อนๆนะมันคุ้มจ้ะขาหมูแบบนี้นี่แบบนี้ ขาหมู สิบปอนด์จ้ะ นะสิบปอนด์นะเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยบาทบ้านเราจ้ะ นี่จ้ะนะ เขาก็จะประมาณนี้จ้ะใหญ่ๆจ้ะเราก็แบบมีเนื้อติดมันอะไรอย่างเงี้ยจ้ะมันจะทำทำแกงเขียวหวานนะเพื่อนนะถ้ามันมีเนื้อติดมันบรรดาเนื้อหมูเนี่ยเนื้อติดมันจะส่วนไหนของก็ช่างค่ะเพื่อนๆถ้ามันติดมันมันจะทำให้ ไอเนื้อนุ่มจ้ะนะ เพราะว่าไขมันเขาทำให้นุ่มอยู่แล้วไงนะจอยก็จะมาแล่ไว้จ้ะ ซื้อมาแล้วก็แล่เลยจ้ะ มันจะได้มีพื้นที่ มีพื้นที่ไว้ไอ้นี่จ้ะ ใส่ในตู้เย็นอะถ้าใส่ในใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันไม่มีพื้นที่ไงเพื่อนๆนะจอยก็จะแล่ ซื้อมาแล่เอาจ้ะ ส่วนหนังมันก็ใครจะเอาไปทำแคบหมูก็ได้จ้ะ นะเพื่อนๆนะ จอยจะเก็บแต่ไขมันไว้จ้ะนะ ไขมันนี่คือจอยสามารถเอาไว้ทำได้หลายอย่าง ทำไส้กรอกทำกุนเชียง แล้วก็ ทำไส้อั่วได้จ้ะนะ สี่ร้อยบาทบ้านเราคุ้มนะเพื่อนๆนะหมูขนาดเนี้ยคุ้มถือว่าคุ้มนะจอยว่านะ นี่จ้ะ มันก็จะมีขนมาเพราะว่าไปซื้อร้านขายเนื้อจ้ะร้านซื้อที่ร้านขายเนื้อของเพื่อนแอนดี้จ้ะนะ นี่จะเป็นประมาณนี้จ้ะ จอยก็จะ ไม่เอาหนังนะจอยจะไม่ค่อยเก็บหนังไว้จ้ะหนังมันจะแข็งเพื่อนๆนะ จอยจะเก็บแต่ไขมันจ้ะ กระดูกจอยก็ไม่เก็บแล้วจ้ะมันไม่มีที่เก็บไงกระดูกกับเพื่อนๆส่วนใหญ่อะ มันไอ้นี่จ้ะ มันเต็มในตู้เย็นจอยอะนะ จอยก็ต้องเอาแต่เนื้อจ้ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้ทำ ทำแกงทำอะไรทำผัดทำอะไรอย่างเงี้ยจ้ะมันคุ้ม ไปซื้อแพ็คนึงอะ สองสามปอนด์สี่ปอนด์ไม่คุ้มจ้ะนะ นี่ ก็ก้อยประมาณนี้จ้ะนะ แล่ไว้อย่างนี้ก่อน อันนี้ก็วางไว้อย่างนี้ แล้วก็ มีดต้องคมๆจ้ะนะ ฝนกันให้ดี กระดูก ส่วนใหญ่เมื่อก่อนจอยก็จะเก็บเอาไว้ทำน้ำซุปนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆนะ การแรกก็จะประมาณนี้จ้ะ เขาจะขายถูกแต่เขาไม่เขาเขาไม่เขาไม่รู้จะไปทำไมกันไงเพื่อนๆนะส่วนใหญ่อะเขาทำกันไม่ค่อยเป็นอะนอกจากเอาไปอบจ้ะส่วนใหญ่เขาก็จะอบทั้งขานี่แหละเพื่อนๆ นี่ แล้วก็จะ ทำไปเรื่อยๆของตัวอย่างนี้จ้ะ นี่ประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะหั่น หมดแล้วก็ประมาณนี้จ้ะจอยก็จะมาสไลด์ชิ้นเล็กๆนะเพื่อนๆสำหรับแกงสำหรับเอาไว้แกงจ้ะไว้ผัดไว้แกงจ้ะ ซื้ออย่างนี้มันจะคุ้มเนาะเพื่อนๆเนาะ จะสไลด์ ชิ้นใหญ่หั่นชิ้นใหญ่ไปมันก็เปลืองแต่ต้องทำชิ้นเล็กๆ ใส่น้ำตาลลงไปจ้า หมูจอยได้รวนเอาไว้แล้วนะเพื่อนๆนะไม่ต้องต้มให้เขานานจ้ะอันนี้ก็ใส่ผักไปเลยจ้ะ ทำเยอะๆจ้ะเพราะว่าพี่สาว ของแฟนจอยเขาไปด้วยจ้ะ พี่สาวพี่เขยอย่างเงี้ยเขาไปดูแอนดี้วิ่งด้วยจ้ะวันนี้ แฟนจอยเขาวิ่งมาราธอนเนาะ ก็เลยทำไปจ้ะทำไปเยอะๆ ใส่ผักเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะเพื่อนๆนะย่าชอบกินผักจ้ะ แม่ย่าจอยเขาชอบกินผัก หมูสุกสุกแล้วจะมันรวนสุกแล้วใช้เวลาแกงไม่นานจ้ะ สูตรใครสูตรมันนะเพื่อนๆนะถนัดยังไงก็ทำไปเลยจ้ะ นะใครถนัดแบบ ผัดพริกกับ หัวกะทิก็ผัดจ้ะนะ เพราะว่าเมนูอาหารมันไม่มีไม่มีตายตัวมันแล้วแต่คนถนัดจ้ะเพื่อนๆดัดแปลงยังไงก็ดัดแปลงไปเลยจ้ะ ยังไงมันก็ต้องสุกเหมือนเหมือนกันทั้งนั้นนะจ้ะรสชาติออกมาก็เหมือนเหมือนกันจ้ะ แค่เราดัดแปลงว่าให้สีสันมันสวยงามมากขึ้นน่ะ เพื่อนๆจอยจะบอกเอาไว้ เต็มกระทะเนี่ยคือว่าพี่สาวแอนดี้นานๆเจอกันทีก็เลยแบบต้องทำเยอะๆให้ญาติจ้ะเพื่อน ไม่ได้ทำขายจ้ะ ย่าเขาไม่เคยกินแกงเขียวหวานสักทีจอยไม่เคยทำให้แกกินอ่ะส่วนใหญ่ จอยจะทำแต่พวกแกงเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะพวกผัดไก่ผัดขิงอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แกงเขียวหวานไม่ค่อยได้ทำไม่ไม่ทำให้เขากินเลยอ่ะเขาไม่เคยได้กินอ่ะจ้ะนะพี่สาวแอนดี้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเมนูอย่างอื่นจ้ะ เพราะว่าจอยทำเพราะว่าแฟนจอยเขาไม่ค่อยกินแกงเขียวหวานไงเพื่อนๆ นี่จ้ะ จอยใช้กระทะทำนะเพื่อนๆนะเพราะกระทะมันมันร้อนเร็วจ้ะนะความร้อนมันไปทั่วถึงจ้ะ จอยใช้หม้อไม่ได้จ้ะหม้อใหญ่นี่คือใช้เวลาการแกงของจอยทั้งวันจ้ะเพราะว่า หัวเตาจอยมันเป็นหัวเตาไฟฟ้าจ้ะแล้วมัน วงวง วงของเตาอ่ะมันไม่ใหญ่พอเท่า ที่จะใช้หม้อใหญ่อะจ้ะเพื่อนๆนะ คือมันหัวหัวเล็กจ้ะ หัวเตาไฟฟ้ามันเล็กจะไปใช้ หม้อแบบใหญ่ๆไม่ได้จ้ะจะทำให้เตาเขาเสียจ้ะเพื่อนๆนะ เราจะอธิบายไว้ในคลิปนี้อีกบางคนบอกทำไมไม่ใช้หม้อใหญ่ๆทำทีเดียวเลย ปัญหาก็คือแบบหัวเตามันเล็กนี่แหละจ้ะ มันไม่ใช่เตาแก๊ส นะ หัวเตาไฟฟ้า มันจะมีขนาดไซส์ของของหม้อที่จะจะวางจ้ะนะจะไปซื้อใหญ่มากมายมาก็ ใช้ไม่ได้จ้ะ จ้ะตกแต่งด้วยผักข้างหน้าจ้ะ ทำทีละเยอะๆอย่างเงี้ยจ้ะเขากินจุกันเพื่อนๆญาติแฟนกินจุจ้ะ ก็ทำไปนานๆทำทีจ้ะนะ นานๆทีเจอกันจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ลงไป จอยไม่ใส่ใบมะกรูดโรยหน้านะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆบางคนถามว่าทำไมไม่ใส่ใบมะกรูดอาหารฝอยลงไป มันแพงจ้ะอีกอย่างหนึ่งก็คือฝรั่งเขาไม่กินใบมะกรูดเพื่อนๆนอกจากทำพริกแกงนะนอกจากเราจะเอามาตำเครื่องแกงเขาถึงจะจะกินเพื่อนๆแต่ถ้ามาหั่นแล้ว โรยอย่างเงี้ยเขาไม่กินจะเพราะว่ามันเหนียวมันมีความเหนียวจ้ะเขาไม่ชอบ กัดอะไรเข้าไปแล้วมันเหนียวเหนียวแต่โหระพานี่มัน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 อ่อนจ้ะมันนุ่มเนาะ เขาก็กินได้จ้ะ เพื่อนๆบางคนถามว่าทำไมไม่ใส่ผักอย่างอื่นมั่งทำทำแกงเขียวหวานทำแกงเผ็ดทำไมเห็น เห็นใส่แต่ไอ้พริกหวานปาปริก้า พริกหวานปาปาปริก้าฝรั่งเขาชอบกินจ้ะนะ ไอ้หน่อไม้เขาก็ไม่ชอบจ้ะนะไม่ค่อยชอบน้อยคนที่จะจะกินหน่อไม้นะเพื่อนๆนะ มันก็เปลืองด้วยจ้ะนะแคลงแครอทเขาก็ไม่อยากจะกินจ้ะนะมันมันจะทำให้หวานเกินไปถ้าใส่แครอทเพราะว่าพริกปาปริก้ามันก็หวานแล้วจ้ะเพื่อนๆนะถ้าใส่พวกแครอทลงไปพวกถั่วบรรดาพวกถั่วลงไปมันก็จะไปหวานเหมือนเชื่อมอ่ะจ้ะนะมันแล้วแต่คนนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบกินแบบหวานมากก็ทำไปเลยจ้ะแต่จอยก็เอาแค่นี้จ้ะกำลังพอดีเพราะว่าฝรั่งส่วนใหญ่เขาตอบรับ กับ แกงจ้ะนะแกงเผ็ด แกงเขียวหวานอะไรประมาณนี้จ้ะนะที่จอยทำคือเราจับกลุ่มได้ว่าเขาชอบกินแบบไหนเราก็จะทำแบบนั้นจ้ะใส่ผักเยอะมันก็ไม่เห็นชิ้นไก่เขาก็ไม่กินอีกจ้ะนะเพื่อนๆนะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะทุกคน